Redmi สิบสอง จอใหญ่ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความจุ แรม แปด กิกะไบต์ หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก วางจำหน่ายแล้ววันนี้ในราคาเพียงแค่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Redmi สิบสอง สมาร์ทโฟนจอใหญ่ดีไซน์สวยนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นที่มีการเปิดตัวแบบเงียบๆนะ โดยมือถือรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับแรม แปด กิกะไบต์ หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก และวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วในราคาเพียง ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยก็คือหน้าจอครับเป็น Full เอช ดี Plus Display นะครับ Dot Display หกจุดเจ็ดเก้า นิ้ว Refresh Rate Adaptive Cycle นะครับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็รองรับในเรื่องของ Low Blue Light ด้วยก็คือถนอมสายตาอะไรอย่างนี้นะ ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบแปด นะ ในส่วนของ RAM แปด กิกะไบต์ ROM สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ การชาร์จที่เร็วที่ สิบแปด วัตต์นะครับ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านหลังด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ เพื่อการใช้งานอย่างรวดเร็วนะด้านข้างนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะมีกล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์ Ultra Wide แปด ล้านและ Macro สอง ล้านพิกเซล เรียกได้ว่าสามารถถ่ายภาพเนี่ยได้ครบในทุกระยะเลย ใกล้กว้างแล้วก็ไกลนะครับ ได้ประมาณหนึ่ง มือถือรุ่นนี้มี สาม สีครับ ได้แก่ Midnight Black นะครับ สีดำ Sky Blue แล้วก็ Polar Silver ในราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะไปทดลองนะครับ เล่นตัวเนี้ยได้ที่ Xiaomi Store ทุกสาขาเลยนะครับ ไปลองเล่นดูก่อน ถูกใจแล้วค่อยตัดสินใจซื้อกันนะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย